สวัสดีทุกคนค่ะ น้ำหวานจาก Namwan-Jung Channel นะคะ กลับมาอีกครั้งกับที่นี้ก็คือเพลินพอยท์นะคะ หลังจากที่คราวแรกหวานได้มาแนะนำทุกคนไปแล้ว ถ้ายังไม่เคยชมฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้หวานได้รับเชิญจากทางเพลินพอยท์ให้มาร่วมงานเปิดตัวทริปล่องเรือสุดพิเศษ เป็นบุฟเฟ่ชาบูที่จะเดินทางจากทางเพลินพอยท์ไปถึงสะพานพระราม8เลยนะคะ ทุกคนได้ข่าวว่าเป็นแห่งแรกในประเทศไทยด้วย เป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวหวานจะพาไปชมกันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้หวานก็อยู่กับพี่แจ็คแล้วก็พี่ต้อมนะคะ ก็คืออยากให้ช่วยเล่าถึงความเป็นมาของทริปล่องเรือพิเศษนี้นิดนึงอะค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมในการล่องเรือตอนนี้เรืออาหารนะครับใน ทั่วๆไปก็มีอยู่แล้ว เป็นเรือท่องเที่ยวทั่วไปก็มีอยู่แล้วแต่เรือชาบูเนี่ย
ค่ะ อืม
เราถือว่าเราคิดว่าเราไม่มีคู่แข่งเราก็เลยคิดทริปนี้ขึ้นมานะครับก็บนเรือ
อ๋อเป็นเรือที่เป็นบุฟเฟ่ชาบูด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
บุฟเฟ่ชาบูด้วยครับ บนนั้นก็จะมีทุกอย่างพร้อมเลยนะครับเป็นบุฟเฟ่ที่ลูกค้าทานไม่อั้นเหมือนกับบุฟเฟ่ทั่วๆไปในร้านอาหารชาบูทั่วๆไป
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
นะครับ
อันนี้พี่จะเริ่มเปิดให้บริการเป็นทางการเมื่อไหร่นะคะ
ต้นเดือนธันวานี้ครับ
ต้นเดือนธันวานี้เนาะเป็น
ครับผม
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่าบริการอะไรยังไงนะคะพี่
ค่าบริการตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ในราคาจำง่ายๆเลยครับตัวเลขสวย789ครับครับผม
น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็เป็นการล่องเรือจากที่ไหนไปไหนนะคะพี่
ตอนนี้เราเริ่มทริปแรกแล้วก็ในการลองวิ่งดูนะครับก็จากท่าเพลินพอยท์เชิงสะพานพระนั่งเกล้าถึงสะพานพระราม8ครับ
อืม
ใช้เวลาในการล่องไปกลับก็2 ชั่วโมงเศษครับผม
ก็ยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อกันที่เพลินพอยท์กันได้นะคะ
ครับผมหรือเบอร์โทรของ เพลินพอยท์นะครับในเบอร์
ค่ะ
099 ครับ 150 1000 ครับ
เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรือมาแล้วนะคะทุกคน
เรือ ชาบู On Cruise ในวันนี้ เป็นทริปแรก ของการล่องเรือบุฟเฟ่ชาบู On Cruise นะครับหนึ่งเดียวของประเทศไทย ทักทายกันมาได้ครับ ทักทายกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไลฟ์สดไป
ขอตัวกินชาบูก่อนนะทุกคน แค่นี้พอแล้ว สำหรับหวานก็ถือเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้รับเชิญมาในงานวันนี้ก็ยังไงก็ให้ฝากพี่แจ็คพี่ต้อมฝากโครงการนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมโครงการเพลินพอยท์ของเรานะครับ ก็เป็นศูนย์อาหารแห่งแรกของนนทบุรีนะครับ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเราจะอยู่โครงการนะครับ อยู่ในซอยไซม้า7เชิงสะพานพระนั่งเกล้าเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาทุกๆวันไม่มีวันหยุดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะมาจัดเลี้ยงในกรณีพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อผ่านเพจเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือว่าติดต่อ ผ่านเบอร์โทรศัพท์ในเบอร์ตรงนะครับ
ค่ะ แล้วการเดินทางมาที่โครงการนี้
การเดินทางของเราได้นะครับ
เป็นยังไงคะพี่
รถเรือรางนะครับรถยนต์ส่วนตัวนะครับเรือนะครับ
อืม รถเรือราง
เรือเทียบท่าเพลินพอยท์ได้เลยนะครับ ถ้าใครมีเรือส่วนตัว
ค่ะ อ๋อ
นะครับ นะฮะแล้วก็รางก็คือรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ มาลงสถานีไซม้า
อืม
แล้วก็เดินเข้าโครงการ 150 เมตรนะครับ ก็มายังโครงการของเพลินพอยท์ได้เลยนะครับของเราเดินทางสะดวกครับ
อืม สะดวกมากๆเลยค่ะ สะดวกมากแล้วก็เห็นหวานเห็นข้างนอกเป็นลานจอดรถก็ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะ
ครับผม
ค่ะยังไงก็ขอบคุณทางพี่แจ็คแล้วก็พี่ต้อมด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับยินดีครับฝากด้วยครับผม
ค่ะ ขอขอบคุณทางเพลินพอยท์ด้วยนะคะ ที่เปิดโอกาสเชิญทาง Namwan-Jung Channel มาร่วมทริปล่องเรือชาบูบุฟเฟ่สุดพิเศษแห่งนี้นะคะ ถ้าเพื่อนชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหวานจังด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าหวานพาไปทริปอะไรฝากติดตามกันด้วยค่ะ